เล่นเต็มมากเล่นเต็มมาก ยายเอาปากเขาสู้
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดเอวแม่ตายอุ่นใจเห็นไม่ ท้องฟ้ามีดวงตะวันติดตามเร็วเข้ารุกราปีดานเป็นทอทหารอดทนห้ามวีรบุรุษพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้า
แถวตรง สวัสดีครับ ผมชื่อ นายพล ร้อยเอก พันตรี จ่าจัตวา โทนี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับ
โทนู่นได้ไหม
เพราะผมเนี่ย รบมาเยอะ ได้ยศเลยมาเยอะ เดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่ง ผมชื่อ
จ่าสิบตรี นายพล
ชื่ออะไรนะ นายพล
ร้อยเอก
ร้อยเอกจัตวาโทนี่
ใช่ละพันตรี
วันนี้ ผมเพิ่งรบมาจากเขตชายแดน พม่า และได้รบชนะมาด้วย และได้ขนทอง มา15 ตัน มึงจะเดินตามกูทำไม รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย มันทิ่มอยู่ในหลังเนี่ย เสียวหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่กับผมมาเปรียบเสมือนเห็บหมา
เอางั้นกูเป็นเห็บแล้วกัน ผมเข้าใจนะว่า
ผมเป็นหมา
ไอ้หมา ไปดูทหารเราสิเหลือรอดปลอดภัยมาไหม เช็คด้วยเลยกี่คน เป็นไงบ้าง
หัวหาย
หันผิดทางหันกลับมา โอ้ ไอ้หมาเนี่ย อ่ะ แถวตรง นี่ยังไม่เกษียณหรอครับ อะไรนะครับอีกรอบหนึ่ง
ห้อง17ฝากแบงค์ไว้50จ้า
เพิ่ง17ฝากกรุงศรีไว้50ก็คือ67แล้วครับ อ้ว ยังแข็งแรงนะนี่ทหารฝึกมาดีนะครับอยากรู้ไหมครับความแข็งแรงของทหารผม
อยาก
ทหารชาย
ถ้าความแข็งแรงของคุณน่ะ
โอเค อย่างแรกเลย ตามระเบียบ พัก พักเป็นไหม เดี๋ยวจะให้นับเลขกันดีกว่าเป็นทหารเนี่ย ต้องนับเลขนะ
ใส่ไม่ได้รองเท้าเขาอย่างนี้เลยใส่รองเท้า
เริ่มจากไอ้หมาก่อนเลย หัวแถวยันท้ายแถวนับ
2 3 4 5 16
บ้า ห้าแล้วอะไรครับ ดีมาก โอ้ย เป็นทหารเนี่ยต้องนับแข็งแรงเหมือนไอ้หมาเนี่ย นับใหม่ หัวแถวไปท้ายแถวนับหนึ่ง บอกให้นับดังๆนับไป ดังๆ สักหน่อยเป็นกระเปินแล้วนะ เดี๋ยวนับให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นทหารเนี่ยต้องนับแบบนี้1 2 3 4 1 2 3 4นับอย่างนี้เข้าใจไหมหมา
ครับผม
โอเคนับหัวแถวแถวนับ
1 2 3 4 1 2 3
แบ่งคนอื่นนับบ้าง ใครจะนับได้กันเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะเนี่ย แย่งซีนหมดเลย นับไปหัวแถวแถวนับ
1 2 3 5
ถูกต้องท้ายแถวหัวแถวนับ โอ้ยไม่กล้า คงไม่ดีคงไม่ดี ใส่หมวกก็คงไม่ดี เพราะว่าเพิ่ง17ฝากแบงค์ไว้50เรียบร้อยนี่บาปกินหัวเลย ท้ายแถวไม่หัวแถวนับ
2 3 4
6
ดีมากพอแค่นี้แหละ ไอหมา
ครับ
ไปเอาทองมาสิดูสิว่าครบไหมทั้งหมด15 ตันเนี่ย เสียงกองนึกว่าสารไข่ฟง รัวเหลือเกิน ไปยกช่วยสิยกช่วยสิ อ่ะลองเช็คซิว่า ทองที่เราขนมาเนี่ยครบหรือเปล่า โอ้ ระวังหลัง เป็นห่วงสุดเลยคนนี้ อ่ะพลทหารเช็คสิ ไอ้หมา เมื่อกี้ข้าเห็นอะไรเหลืองๆในห้องน้ำเผื่อจะเป็นทองไปขุดมา ใช่ข้าเห็นอะไรเหลืองๆลอยอยู่ ในห้องน้ำอ่ะ
ว่าไม่ใช่ทองแล้วครับ
แล้วมันคืออะไรวะ
ขี้ครับ
งั้นก็ไม่ต้อง พอละขี้เกียจเล่นแล้วมุกอ่ะ เป็นไงครับครบไหม ครบได้ไงครับ
ครบได้ไงครับ
เราสองคนคบกันแล้วเหรอครับ แหม นี่ขนาด17เนี่ยผมไวมากเลย ครบไหมครับ ตกลงนะ แล้วคนนี้นะครับ ยังไม่ได้ถามครับ สองคนนี้ คบกับหมาไหม อ่ะ ในเมื่อได้ทองมาแล้วเราก็จะเดินทางกลับอเมริกาบ้านเกิดของเรา ไปทหาร ช่วยอิงกับบทด้วย ไป ขนทองกลับ เป็นทหารอะไรไม่ใส่รองเท้าเนี่ย ไป ขนทองไป เฮ้ย พอ เอายิงใหม่ตายไป เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไอหมาเนี่ย ไปตายที่อื่นไป เดี๋ยวตรงนี้ข้าตายเอง คงไม่ดี เดี๋ยวข้าไป
ฮ่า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 
อ้าว เฮ้ยอยู่ได้แล้ว นั่นมันหน้าที่กู
อ๋อเอาใหม่ท่าน
<laughs> เฮ้ย ไอ้พวกทหารอเมริกันหน้าโง่
ไอ้พวกทหารอเมริกันหน้าโง่
ไม่ต้องพูดตามก็ได้
ได้ท่าน
วางปืนก่อนแม่งหนัก ไอ้พวกหน้าโง่คิดว่าชนะสงครามแล้วจะ เอาทองไปได้ไง
รู้แล้วว่าหน้าโง่
เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ
อีกสักดอกไหมลูก
ตายแล้ว รู้ไหมว่าที่นี่มันถิ่นใคร ข้าคือ นายพลมอตมะ แห่งเมืองกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ขอบคุณ เฮ้ย กระดอยาวไปนับทองสิ
แป๊บ เดี๋ยว ท่าน กะยอดาว กะยอดาว
อะไรนะ กะยอดาว
กะยอยาว
อ๋อ ขอโทษ เรียกผิด โอ้จำชื่อลูกน้องไม่เคยได้ทันที อ่ะนับมาสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงท่าน ตายแล้วยังห่วงสมบัติอีกนะเอาไปดิ
15 ตันนี่มันเบาจังเลย เฮ้ยเดี๋ยว สงสัยมานานแล้ว
อะไรนะ
อันนี้ทำไมห้อยเยอะจังเนี่ย
วอ
วอ
ครับ
ระวังคางคกมาขึ้นนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ